หลวงพ่อเจ้าขา ตัวเบิ่มเลยต้องเอาแว่นส่อง คือว่าอย่างนี้ ลูกน่ะรักหลวงพ่อเคารพหลวงพ่อเหมือนกับบิดาบังเกิดเกล้า และพยายามทำเลียนแบบหลวงพ่อหลายๆอย่างเป็นต้นว่าฮะ
เอ๊ะ เอาแล้วว่าไปว่าไปหนึ่ง
ครับครับ หนึ่งก็คือว่าใครตกทุกข์ได้เดือดร้อนมาก็ช่วยอย่างเต็มที่ด้วยจริงใจโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วยประการทั้งปวง แต่ว่าเมื่อช่วยเขาไปแล้วเขากลับมาดูถูกมาเหยียดหยามมาว่าประชดแดกดันก็ลูกจนกระทั่งเกิดความไม่สบายใจปัจจุบันนี้อารมณ์กุศลกลายเป็นลมแค้น แค้นต้องชำระ <laughs> อารมณ์นี้มาแล้วแก้ไม่ตกเลยเจ้าค่ะถ้าอยากจะมาพึ่งบารมีว่าหลวงพ่อเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมแล้วก็จะแก้ไขอย่างไรเจ้าค่ะ
ปกติ ปกติปกติ
อะไรปกติอีกแล้ว
เหมือนกัน
เอ๊ะ อันนี้ก็ลูกพ่อแท้สิ
เหมือน ฮะ
ลูกพ่อแท้สิเป็นเหมือนกันเนี่ย
นี่ลูกแท้ละ ไอ้ฉันก็ลูกพระพุทธเจ้าด้วย
ทำไมช่วยเหลือเขาแล้วก็มันกลับอกตัญญูว่าไอ้ลูกพ่อเป็นพระยังเกิด
ไอ้นั่นนั่นน่ะดีเขาทำงั้นถูกแล้วนะ
ถูกถูกยังไงครับหลวงพ่อครับ
เขาก็พิจารณาพรหมวิหารสี่เราไงเรา
โอ้
เมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทิตาเห็นใจใช่ไหม
ครับครับ
อุเบกขาก็ด่าวางเฉยไว้หมดเรื่องครบถ้วนนะ
โอ
โดย้โดยนะจ๊ะ
ครับครับ
เลย
โอ้อย่างนี้ก็ให้เขาด่าต่อไปงั้นนะ
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ไหนถือเป็นของธรรมดานะ
ครับครับ
เอ้โชคดีมีสุขเลย
แปลกนะทำบุญกับคนไม่ขึ้น
ไอ้นี่มันมีเยอะในฉันก็ปกตินะ
ทำไมเป็นเป็นพระก็ยังเป็นหลวงพ่อก็ยังมีนะ
ขนาดพระแก่ๆนี่ก็มีเหมือนกันอ่ะโดนหนักๆเหมือนกันนะไม่ใช่เบานะ
โอ้เอาหนักเลยเหรอครับ
ใช่ฉันมาทำไม่รู้เรื่องเองอ่ะ
เอาแล้วรู้วิธีหลวงพ่อแก้ไขไอ้หนักๆที่ทำทำยังไงก็จะได้
ฉันจะไปแก้ทำไมอ่ะฉันก็นุ่งผ้าไปเฉยๆดี
ไม่ไม่ใช่ลูกหลานจะได้เอาไปไปไปปฏิบัติบ้างเวลาเจอปัญหาอย่างนี้
ก็ก็ถือว่าเป็นความเลวของเขาไม่ใช่ความเลวของเรา
อ๋อ
ถ้าหากเขาด่าเรามาเราด่าตอบเขาเลวเราก็เลวกับเขาด้วย อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสที่พราหมณ์ไปด่าพระพุทธเจ้า
ครับครับ
ตามบาลีพระพุทธด่าแบบทาสกรรมกรด่ากัน
อ๋อ
เวลานั้นพระพุทธเจ้านั่งเทศอยู่ใช่ไหม
ครับ
ลูกศิษย์ของเขา เอาอาหารมาให้ ขาไปสะดุดเข้าจะล้ม แกก็ร้องแกก็ร้องมาว่าขอพระสมณะโคดมช่วยด้วยพราหมณ์โกรธ โอ้ใช่ใช่ใช่อี อีคนชาติชั่วเป็นนับถือพระสมณะโคดม ยายคนนั้นก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์ฟังเทศพระสมณะโคดมครั้งเดียวจะติดใจยิ่งโกรธใหญ่เลยนี่พระอาจารย์นี่นะ
อ้าวแล้ว โอ้
ก็ออกจากที่ข้าวปลาไปกินวิ่งแก่นไปที่วิหารพระพุทธเจ้าพระเจ้ากำลังกำลังเทศอยู่
ครับ
ไปถึงปั๊บก็ด่าเลยตามบาลีบอกว่าด่าแบบท่านสมกรด่ากัน พระพุทธเจ้าก็นี่เงียบ พอแกด่าไปด่ามาข้าวก็ไม่ได้กินไป แรงก็หมด
โอ้โห
พอหมดแรงแกก็เลิกด่า แกก็ชี้หน้าพระเจ้าก็บอกว่าพระสมณะโคดมแกแพ้ข้าแล้ว
โอ้
พระเจ้าถามว่าพราหมณ์ตถาคตแพ้เธอตรงไหน แกก็เลยบอกว่าก็ข้าด่าแกแกไม่ด่าตอบข้าดีกว่าแกก็แพ้สิ
โอ้โห
พระเจ้าตรัสเรียบนะว่าพราหมณ์
ครับ
ตถาคตมีความรู้สึกว่าถ้าใครโกรธตถาคตมา ถ้าตถาคตโกรธตอบตถาคตจะเลวกว่าคนนั้นนะ
โอ้
แต่พราหมณ์แกมีบุญ
ครับ
รู้สึกตัวนั่งขย่องขออภัย ฟังเทศจบไปเดี๋ยวเดียวเป็นพระอรหันต์เลย
โอ้โห
แบบนั้นละสี่พราหมณ์นะ
ครับครับ
ที่แบบนี้อย่าเอากันนะถ้าพลาด
อ๋อ
ไปด่าพระพุทธเจ้า
ใครใครด่ามาถ้าเราด่าตอบนี่เราเลวกว่าเขาเหรอ
ก็เร็วๆกว่าเขาเขาเร็วมาแล้วเรายิ่งเร็วกว่า
โอ้ยถ้าเมียด่ายกธงยกธงไม่ด่าตอบใช่ไหม
ถ้าเมียถ้าเมียเนี่ยถ้าเมียด่าถึงด่าตอบไม่ตีพริกมันจะมา
ของที่ระลึกจะตามมาทันทีนะ
ใช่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 
โอ้นี่ได้ข้อคิดนะใครว่าเราเราว่าตอบนี่เราเลวกว่าเขานะ
ใช่ใช่พระเจ้าว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับครับ งั้นการแก้ปัญหานี้ก็คือว่า เอ่อเราไม่ตอบนะ
ว่าแบบนี้เนี่ยต้องจำแบบที่พระเจ้าทรงเทศเรื่องนางวิสาขา เพราะขณะที่นางวิสาขากำลังจะแต่งงานพ่อก็แนะนำว่า
โอ้
เขาให้เราจงให้ เขาไม่ให้เราอย่าให้ เขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้
ไม่ไม่
ข้อที่หนึ่งเขาให้แล้วเราจึงให้หมายความเราให้เขายืมไป
ครับ
ให้เขากู้ไปแล้วก็ใช้คืน อย่างนี้ต่อไปให้ต่อไปได้
เออ
ถ้าเขายืมไปแล้วกู้ไปแล้วไม่ใช้คืนต่อไปอย่าให้
ครับ
ต่อมาข้อที่สามเขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้นั่นหมายถึงขอทาน
เออ
หรือว่าสัตว์ที่มีความทุกข์คนนี้มีความทุกข์นะให้กินแต่ขอทานแล้วกัน
ครับครับครับ
ต้องปฏิบัติตามนี้นะก็จำตามนี้ไว้อย่าให้มันซ้ำ
ต้องตามนี้ ครับครับถึงจะแก้ปัญหาได้นะ
ใช่ใช่
ครับ